รักแหละ
หนาเลยอะ
นี่
ขอดูเลย
เอ้าจะเปล่าหรือเปล่าไม่เอา
ขอดูหน่อย
หนึ่งเอ็มแล้วขอบคุณครับ
เย้
เอ้ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณมากเลยนะครับด้วยการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นบัตรคอนของเราการ์ดคอนของเราตัวนี้ก็จะเป็นราคา สองพัน บาท
ทุกคนรู้จักไหม
ตัวนี้ก็จะเป็นราคา สามพันห้าร้อย บาททุกคนแต่ว่าราคานี้ทุกคนอย่าตกใจนะครับคือไม่ได้มีแค่เราไม่ได้มีแค่เด็กน้อยสองคน
ใช่
ทุกคนยังมีพี่ดิวพี่ดิวธีรพัฒน์แล้วก็พี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอันนี้คือที่ผมรู้มานะครับทุกคนเบื้องต้น ตอนนี้คือมีแน่ๆสองคน พี่ดิวธีรพัฒน์แล้วก็พี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ที่นี่เราอยู่แค่สามคน แต่เราก็มีที่ที่เราไปประจำก็แค่ไม่กี่ที่ก็คือห้องนอนกับข้างล่างนี่แหละครับ เพราะว่ามันกว้าง มันกว้างมาก ตอนนี้อยู่บ้านใครครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแกลนนะครับบ้านแกนก็คือเวลา พี่ๆนางงามมิตรแกนเขามีกิจกรรม เขามีกิจกรรมที่ว่าจะต้องเป็นกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมหมู่อย่างนี้ครับจะต้องมาอยู่รวมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านแกน
กินน้ำเยอะมากแล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยมาก
แต่พวกผมก็ โอ้ยครูหมีเคาะใจจนนิ้วล็อกแล้วลูกขอบคุณครับขอบคุณมากแล้วใช่บ้านสวยแล้วก็บ้านใหญ่
แง่ ว้าย เวลาลุงปอเวลาแมลงปองอนเหรอ พู่กันจะเอาอะไรไปง้อ
ร้องเพลงเหรอครับอยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน ยามเหนื่อยล้าหรือควันอ่อน ก็ยังมีเธออยู่เคียงข้างกายถ้าโลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วก็คงเป็นฝันที่ฉันขอตายก่อนนะขอวอน ช่วยมาเป็นฝันที่ฉันและเธอนอนหลับอยู่ข้างกัน เฮ้ผมร้องจบแล้ว
อ้าว อ้าว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเราจะขอไปนอนสักหนึ่งชั่วโมงขอไปนอนพักกันสักหนึ่งชั่วโมง
โอ๊ยหนูไม่อยากไปอ่ะ
เดี๋ยวแมงปอไลฟ์ต่อใช่ไหม
น่ะแล้วเองไม่อยู่ด้วยกันเรา
โอ้ยเอาไปนอนพักกันหนึ่งชั่วโมง
เขาบอกว่าอะไรเขาไม่ให้เองนอน
เพราะว่า
เขาเหงาเขาไม่มีเพื่อนเล่น
<laughs>
เอาจริงๆไม่ให้พู่กันนอน
ผมขอไปนอน
ไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกัน เขาเขาไม่มีเพื่อนเล่นนะอย่างเงี้ย ไม่ให้นอนใช่ใครไม่ให้นอนนะ
โอ้โห ทุกคนโอ้ยผมง่วงโอ้ยฮ้าว
อืม อยากร้องเพลง อยากให้น้องบอไปเที่ยวไหนล่ะ เขามาซีทุกคนติดใจเขามาซี นักร้องบ้านนอกเอาเลยแล้วมันเพลงเราชัดๆ
อ่าร้องเลย ห้าสี่สามสอง
<coughs> เพลงกล่อมอ๋อเพลงกล่อมพู่กัน แต่จะกล่อมพู่กันนะคะทุกคนแหละหนูร้องได้แบบร้องไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเอ้า หนูร้องไม่ได้เยอะเพราะว่านั่นแหละทุกคนต้องรู้อยู่ เพลงกล่อมพู่กันหนูร้องเพลง <laughs> หลอนปะถ้าเขาร้องเงี้ยกลางคืน
ผมกลัว กลัว
วัดเอ๋
โอ้ยบอยอ่ะ
ยวัดโบสถ์
ขนลุก
ภูเขา
ร้องต่อร้องต่อเอาแบบตั้งใจเลยตั้งใจ
เอาดีๆอ่ะหลอกกันซ้ายโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะร้อง
ร้องต่อร้องต่อเอาตั้งใจเพลงเงียบๆทุกคนเงียบ
ไม่ได้ มีใครละอ๋อเอาเพลงอะไรเพลงนี้เนาะ
เพลงตะกี้เนี่ยที่เองกำลังกล่อมกำลังได้อารมณ์เลย
โอ้ยมันหลอนนะ
วัดเอ่ยวัดหลอนจริงนะเพลงนะ
อืม
วัด
ร้องได้เลยร้องเลยร้องเลย
ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรร้องได้
มีใครหลายคนในเวลาเดียวกันเธอทำอย่างนั้นทำไมคนนี้ไอ้คนที่รอเธออยู่ตรงนี้ ทำไมไม่มีและฉันในหัวใจมาลอกกันใส่แล้วขันใจไม่รักทำเราอกหักไม่หลักเราใช่ไหม ไม่ต้องพาใครมาเย้ยก็ได้ ว่าเช้าวันชายไม้ต้องเดินผ่าน หน้าบ้านเรา
เย้เอาพี่เขาบอกว่าให้พี่เหนือเมฆเลือกเพลงบ้างอ่า
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
พี่เหนือเมฆอยากฟังเพลงอะไรครับ เพลงที่แมงปออยากร้องให้พู่กัน พี่พี่อ๋อแต่เขาเขาบอกว่าให้พี่เหนือเมฆขอเพลงได้เลย
เพลง อันนี้ไม้แก้ว สำเนียงใต้ชัดมากลูกเออแต่หนูไม่ใช่คนใต้นะคะทุกคนหนูเป็นคนภาคอะไรก็ไม่รู้
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
อ๋อ เราเราต้องโชว์สินค้าด้วยใช่หรือไม่
ผมเอาออกแล้ว
ไม่เป็นไรโชว์ไว้
เป็นแค่นอนผีเสื้อ เอาเพลงไหนดีเดี๋ยวผมคิดเพลงก่อนทุกคนอ่ะเองพูดไปเดี๋ยวเขานั่งนั่งคิดเพลงอ่ะ
ตึง ตึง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  ต้องหักให้สุดใจเซฟไหม อ้าวแต่
สั่งได้สั่งแล้ว
ต้องหักให้สุดใจ
บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก กะอ้ายมาหลอกมาตั๋ว
แล้วทำไมหน้า
มาเฮ็ด
ต้องใส่อันนี้ด้วยอะ
กันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้
เย
เอ้
ขอบคุณหลายๆที่อ้ายตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่ากับคำว่า แต่อ้ายฮู้บ่ ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่าฮัก แต่แห้งอกหักบ่มี พอแล้วเนาะ ตึงตึงตึงพี่เหนือเมฆขอเพลงหน่อยพี่เหนือเมฆไม่ขอเพลงด้วยนะ
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแลตะน้องเฮอ โอ้ยผมร้องไม่เพราะทุกคน ผมร้องไม่เพราะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวปอร้อง
อ่ะเองร้องดีกว่าเขาร้องไม่เพราะ
ไม่มันเพราะเสียงเองก็เพราะพู่กันไม่ใช่ไม่เพราะมีเสน่ห์ด้วยจะมาบอกว่าตัวเองร้องไม่เพราะ
เขาร้องไม่เพราะ
สอกให้
อ่ะร้องหน่อย
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดันเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้น
อ่า
เอออ่ะลองฟังแล
ลองฟังแลแต่
เธอน้องฮะ เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มีแค่เธอนะรู้ไหม
ไอ เอ
<laughs> ผู้การนะมันผู้การแค่ไม่ค่อยได้ฟังก็เลยร้องอย่างหนูเนี่ยหนูหนูเคยหนูไม่เคยฟังเขาเรียกว่าเคยฟังผ่านๆหนูก็ยังมั่วๆอยู่เลย
ผมร้องไม่เป็น ผมเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพราะทุกคน ทุกคน
ใจฟังดีหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่นับเอา
ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวมา กมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน
กดนะคะทุกคนตะกร้าแปด
มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น
ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
ดาวอยู่
เธอชายมีแสงสว่างมากกว่าใคร
ว่างยิ่งกว่า ลองมองขึ้นไปบน
ฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมา
เธอจะ มองเธอ
อะไรกัน
เป็นตัวแทนของ
เธอฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไป
บนฟ้า
มองไปที่ดาวของ
ทุกคนหนูปักให้แล้วค่ะหนูปักให้แล้ว
เรา
กดได้เลยค่ะแม่แม่ค่ะ
เย้
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหนลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเธอชายมีแสงสว่างมากกว่าใคร
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ
ปะ
เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
นิ้วล็อก
ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของ เรา เย้
แม่ปอชาร์จแบตพวกกันหน่อย
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนไกล
ได้เดี๋ยวหนูจะชาร์จให้
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนไกลของพี่เจฟฟี่นะครับทุกคน โอ้ยอันนี้เราคือ relax เลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้เวลานี้เป็นช่วง relax
อุ๊ยแล้วกี่โมงอะอุ๊ยเลยมา
ตอนนี้เลยมาสิบสี่นาทีแล้ว
ทุกคนค่ะหนูขอ เดี๋ยวหนูอาจจะกลับมาใหม่
ใช่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาเจอกันใหม่
ใช่ เพลงพี่เจนนี่อ่ะได้ได้ลองได้จะเพลงอะไรดีนะ
อ่า คนวาดฝันนั่น
ตึ๊ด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  ไม่มันไอไอเพลงนั้นอะ ก็ยอมรับนะว่าบ่าวนั้นหล่อแต่ว่าบ่าวหัวหมอเจ้าชู้ไม่เอาไหน และขั้วเช้าน้องควงน้องไอเดินทางแต่พอวันสร้างสาควงน้องปรางไปในโชว์ ไอ้คำพูดของบ่าวฉันมานาดเนียนเช้าคนในห้ามเที่ยงบ่าวทำเจียนมันเรียนมา ไอ้นั่นพันนี้ไอ้นี่พันนั้นไอ้ยาลังกาไปลอกเด็กตาใครเชื่อก็บ้าแล้ว พอเหอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอ เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันแล้ว
ไปก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวหนูจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งในด้อมนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณจากสุดหัวใจจริงขอบคุณจริงๆ
ย ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บา ย
ไม่ไปสักที
ไปแล้วนะคะ
ไป